เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้ทำเลดีด้วยนะครับ ติดถนนหลักเลย พร้อมที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวาครับ เป็นถนนสายหลักครับ แปลงนี้ตัวบ้านก็สวยพร้อมอยู่ครับ ตัวบ้านยังใหม่อยู่เลยนะครับ ขายในราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง แปลงนี้สวยๆคุ้มๆครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆดูเลือกใหม่ๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูภายในตัวบ้านก่อนนะครับ ก่อฉาบปูกระเบื้องอย่างดีครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สวยสะอาดเลยทีเดียวครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ พิกัดแปลงนี้อยู่อำเภอเมืองครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ติดถนนสายหลักครับ ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ภายในตัวบ้านก็พร้อมอยู่ครับ ด้านหน้าที่ดินเป็นถนนลาดยางนะครับ ถนนลาดยางถนนดีเลย เนื้อที่ก็กว้างนะครับ ถึง สองร้อย ตารางวา สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ